ครั้งแรกที่เจอก็รู้ว่าเขาคือคู่กัน สำหรับคนดังพระเอกนางเอกในประเทศที่เหมาะสมและคู่ควรกันที่สุด คงหนีไม่พ้นโป๊ปและเบลล่าราณีครับ สำหรับบางคู่แล้วพรหมลิขิตอาจจะไม่ได้ส่งเขาให้มาเจอกันในเร็วๆ แต่อาจจะส่งเขาให้มาเจอกันและได้ทดสอบหัวใจของกันและกันครับ ความผูกพันของทั้งคู่มันเกินคำว่าเพื่อนไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปหรือเบลล่าต่างก็สนิทกันและกัน พูดง่ายๆก็คือกลายเป็นคนที่รู้ใจกันไปแล้วล่ะครับ บางคนก็บอกว่าตอนนี้เขาก็คบกันอยู่ เขาคบกันตั้งนานแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวบอกใครก็เท่านั้นเอง เขาคุยกันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องต่างๆในชีวิต พวกเขาก็จะปรึกษากันและกัน เวลาเบลล่ามีปัญหา หรือมีเรื่องอะไรให้ช่วย โป๊ปก็จะเป็นคนมาช่วยและคอยดูแลเบลล่าอยู่เสมอ ทั้งคู่ก็ต่างให้กำลังใจกันและกัน และดูแลกันและกันอยู่เสมอครับ เราจะเห็นดาราหลายคู่นะครับ ที่เขาคบกันเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่เขาไม่ได้เปิดตัว แต่สุดท้ายแล้วเขาก็มาเปิดตัวตอนที่เขาพร้อมและสบายใจกันทั้งสองฝ่าย เขาก็มาเปิดตัว บางทีคู่โป๊ปและเบลล่าก็อาจจะคบกันและทำอย่างนั้นอยู่ครับ บางทีก็อาจจะยังไม่สะดวกใจที่จะเปิดเรื่องราวชีวิตความรัก หลายคนยังเชื่อว่าในอีกไม่ช้านี้พวกเขาสองคนจะมาเปิดตัวและเป็นคู่รักที่แต่งงานกันครับ ใครชื่นชอบในตัวนางเอกเบลล่าราณีและหนุ่มโป๊ปก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ